สวัสดีครับ วันนี้จะมาพามาดู ก้นบุหรี่หลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้คือของกรรมการวัดนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยจีวรที่มีลายเซ็นหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็จะมีก้นบุหรี่ อันนี้คือไปเลี่ยมมาใหม่นะครับ เพราะว่าซองเริ่มขาดแล้วซองเดิม ก็หลวงพ่อคูณท่านจะปิดทองที่ก้นนะครับ แล้วก็จานตัวนะ เพื่อให้กับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดกันนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าหายากนะครับ แต่ก็เป็นที่นิยมนะครับ หลังจากข่าวที่ว่ามีเหตุยิงกันที่เทอร์มินอลโคราชก็จะมียามท่านหนึ่งที่โดนลูกหลง แต่เขาก็ยิงไม่เข้านะครับ เพราะว่าเขามีก้นยาหลวงพ่อคูณติดตัวอยู่ อันนี้เป็นแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ใครพอหาได้ก็รีบเก็บไว้นะครับ เพราะว่าหาได้ยาก จะบอกว่าสร้างน้อยก็พูดได้นะครับ ของดีที่หายาก ถ้ารับมือจากหลวงปู่ปลอดภัยแน่นอนครับ รับจากมือกับหลวงปู่ หากใครสนใจเช่าบูชาก็พอมีแบ่งนะครับ แต่ว่าเน้นเก็บดีกว่าครับ เพราะว่านับวันยิ่งหาไม่ได้แล้ว ใครมีก็มาปล่อยผมได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้ ขอบคุณครับ